สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang รายการที่ได้เชิญผู้ประกอบการ SME และเจ้าของธุรกิจที่เป็นของคนไทยนะครับผมมาร่วมเล่าประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ และบอกเคล็ดลับในการที่จะทำให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณชัชพงศ์โตสมภาพ เจ้าของร้าน CD คัพเค้กครับ สวัสดีครับคุณชัชพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับผม
แหมวันนี้รอกันนานนิดนึงนะครับเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะฮะ
ครับผม ครับ
ไม่เป็นไรครับเราเริ่มไปแล้วตอนนี้
ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นคัพเค้กครับ
อืม ที่ผมต้องเลือกเป็นคัพเค้กเนี่ยคือผมเน้นเรื่องการสะดวกสบาย
สะดวกสบาย
สะดวกสบายในการเก็บรักษาในการใช้เอามารับบริโภค ครับผมก็เลยคิดว่าเค้กที่มันเป็นปอนด์เนี่ยปอนด์ขนาดใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ ครับผม
โดยปกติเวลาเขาขายเนี่ยเขาจะผ่าเป็นชิ้นๆ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับก็ปอนด์หนึ่งก็ประมาณ8ชิ้น
อืม
เราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทำให้เขาอยู่ในถ้วย
อืม
เราก็สะดวกสบายหมายถึงซื้อแล้วทานเลยเหลือก็สามารถเก็บได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดแพ็กเกจตัวนี้ขึ้นมาครับ
ครับ อ๋อแล้วเดิมทีนี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเบเกอรี่หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
อืมถ้าเดิมทีเลยเนี่ยผมทำเกี่ยวกับพวกบริหารก็คือเป็น consult ก็เป็น
หืม
consult เป็นที่ปรึกษาโรงงานก็หลายโรงงานอยู่ครับผม
แล้วครับ
ครับผม
อ้าวแล้ว มาเริ่มตัวนี้ได้ไงครับเนี่ย
จุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือผมเป็นคนที่ชอบเดิน ตลาดเพราะเราทำงานเกี่ยวเรื่องการตลาดเนี่ยนะครับเราก็ไปเดินพวกตลาดนัด
อ๋อ ครับ
นี่มันไปได้ไอเดียตรงที่ว่ามี ไลน์เบเกอรี่ที่คล้ายกันตัวเนี้ยเขาไปทำ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ
พวกแยมโรลอะไรพวกอย่างนี้มา
คล้ายๆกับผมเอ่ยนามได้ใช่ไหมครับก็คือเป็นพวกโดนัทอย่างเงี้ย
อ๋อได้อ่าครับผมอ่า
ใช่ใช่ก็คือโดนัทเนี่ยก็จะอยู่ในห้าง
ครับ
ชิ้นใหญ่ๆขนาดประมาณสัก20 10กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
ผมก็ไปเห็นเขาทำให้มันเล็กลง
อืม
ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะขนาดโดนัทน่ะเขายังทำให้เล็กลงได้
อื
เราก็เลยคิดว่าเราก็ทำขนมเค้กเนี่ย
ม ครับ
ให้มันเล็กลง
ครับ
แต่ตอนนั้นที่เราคิดเนี่ยไม่ได้คิดถึงตัวคัพเค้ก
อ่า
คือคิดว่าทำให้มันเล็กก่อนใช่
แรกคือคิดถึงอะไร
ก็เหมือนตลาดทั่วไปก็คือเค้กบอลแล้วมาผ่า มาเป็นชิ้นๆก่อน
ก็คือมาเป็นเค้กปอนด์ใหญ่ๆปกติแล้วก็คือเอามาผ่าเป็นชิ้นๆอ๋อ
ใช่ เอามาผ่าเหมือนคนอื่นเขาแล้วก็มีการ ปรับปรุงอะไรต่างๆแต่ว่าพอเราไปลักษณะนั้นมันก็เหมือนกับว่า
ครับผม
คนเห็นบ่อย
ไม่แตกต่าง
มันไม่แตกต่างจากคนอื่น
อ่า
เราก็เลยหันมาทำเป็นคัพเค้ก
ครับผม
จริงๆคัพเค้กเนี่ย แต่เดิมทีเนี่ย จากข้อมูลเนี่ยจะเป็นพวกถ้วยจีบ ตามงานอีเวนต์ตามงานต่างๆที่เขาใช้ก็คือคัพเค้กคือถ้วยเล็กๆพอดีคำ
อืม ครับผมใช่ ครับผมอืมอืม
อันนั้นคือคัพเค้กจริงๆเราก็เริ่มจากตรงนั้นเหมือนกัน
ครับผม อ๋อ
ก็มาทำเป็นชิ้นเล็กๆ5บาท
เล็กกว่านี้อีกเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับผม
คือเท่ากับขนมจีบอะไรเงี้ย
ลักษณะนั้นครับผมครับก็ต้องนึกภาพดูว่าเล็กๆชิ้นละ 5บาทแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะเนื่องจากขนมเค้กใช่ขนมเค้กมัน
อ๋อโอเคฮะ ครับ เล็กไปเหรอฮะ
ดูแล้วมันก็ไม่น่าจะทานได้อร่อยร้านขนมเค้กแล้วก็การแต่งหน้าหรืออะไรก็ไม่มีความหลากหลายแล้วเพราะเขามีเนื้อที่ค่อนข้างเล็ก
อ่าใช่ในที่จะน้อย่
5 บาทใช
อ่า
แต่ว่าของตัวโดนัทเนี่ยของเขาก็คือโดนัทก็เป็นรูกลมๆโรยถั่วอะไรก็สามารถทานได้ในชิ้นละ5บาท
อ่า ครับผม
ผมก็เลย ไปดูผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ก็ไปได้ตัวนี้จริงๆ ถ้วยตัวนี้เขาเรียกว่าถ้วยมัฟฟิน
อืมช่วยฟินใช่ครับผม
ใช่ใช่ก็คือก็ที่ใส่ตัวมัฟฟินใส่ตัวเค้กกล้วยหอม
ครับผม
เราก็เอาตัวนั้นมาดู
อืม
เอ๊ะ ถ้าเราเอาเค้กใส่ลงไปล่ะ
ครับผม
มันก็จะได้ชิ้นที่ใหญ่ขึ้น
อืม
และถ้วยมัฟฟินมันก็มีหลายขนาดด้วย
ถูกครับ
เราก็เลยเลือกหลายๆขนาดเนี่ยมาลองขายในตลาดดูก่อนว่าผลตอบรับเนี่ย ตัวไหนที่ ตลาดต้องการ
ครับ
ก็มาจบที่ไซส์นี้ครับ
อ๋อ อื
ครับผม
แล้วเลยใช้คำว่าคัพเค้ก
ใช่ก็เป็นคัพเค้กคือเป็นตัวที่เราตั้งขึ้นมาเป็นตัวที่เรา
อืม
อยากให้ทุกคนสื่อเข้าใจว่าคัพเค้กเนี่ยมันควรที่อยู่ในถ้วยแต่ไม่ต้องไปอิงกับตัวเดิมที่เป็นถ้วยเล็ก
อืม ครับเดี๋ยวผมถามแบบเพื่อความรู้นิดนึงนะด้วยความที่ผมไม่มีความรู้ด้านนี้เลย
ๆครับผม ครับผม
อย่างคำว่าคัพเค้กเนี่ยที่เมืองนอกเขามีไหมฮะ
มีครับแต่ไม่ใช่แบบนี้
อ่าแล้วเขาต่างเราต่างเขายังไงครับ
คัพเค้กของเขาก็คือถ้วยตัวที่บอกครับเป็นถ้วยจีบเป็นถ้วยเล็กๆใช่ใช่ในนี้ฝรั่งมาเห็นก็เคยผมก็ไปขายใหม่ๆฝรั่งเขาก็งงว่าตัวนี้คือคัพเค้ก
อ่าคือจะเล็กกว่านี้อ่า บอกว่าคัพเค้กได้ยังไงใหญ่กว่าของที่เคยมี
ใช่ ถูกต้องครับผม
อย่างนี้นี่เอง
แต่คัพเค้กก็คือเป็นสิ่งที่เรา สร้างเขาขึ้นมา
ครับผม
ก็ทำให้ตอนนี้ก็คือเกิดทับคัพเค้กแบบนี้ในหลายๆหลายๆจุดก็คือเหมือนกับ
ครับ อืม
คนก็เอาไปสามารถประกอบอาชีพใช่ก็คือกลายเป็นคัพเค้กไปจริงๆแล้วถ้วยแต่เดิมเนี่ยก็คือถ้วยมัฟฟิน
ไปลองไปทำประกอบอาชีพ อืม ครับ
ครับผม
ก็คือไอ้ถ้วยเล็กๆที่เราคุยกันถึงเนี่ยแหละ
อันนั้นคือถ้วยคัพเค้กอันนี้คือถ้วย
ครับอ๋ออ๋อเป็นมัฟฟินเออใช่ใช่
อันนี้คือถ้วยมัฟฟินใช่
ผมสับสนเองเหรอพาโทษนะ
<laughs> ที่เมืองนอกจะเรียกเป็นถ้วยมัฟฟินตัวเนี้ยครับผม
ครับอืมก็คือเรามาประยุกต์ว่างั้นเถอะ
เรามาใช้แต่ว่าพอเราเอามาถ้วยมัฟฟินเนี่ยมันก็จะมี ข้อแตกต่างจากเค้กปอนด์
อืม
เพราะมันจะมีเรื่องของกระดาษหุ้มความหนาอุณหภูมิเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องพัฒนาเรื่องการคิดสูตร
อ๋อ
นมเค้กนะเว้ยเพราะเค้กปอนด์เนี่ย ใส่เข้าไปอบออกมาแต่งหน้าแต่อันนี้ไม่ใช่ละ
ครับ อ้าวต่างกันยังไงฮะ
ก็ เรื่องของอุณหภูมิเรื่องของ ตัวจำนวน
ของที่จะโรย
จำนวนของเนื้อใช่ที่
อ่า
จำนวนของแป้งที่จะใส่เข้าไปให้เป็นเนื้อแป้งแล้วก็ตัวเค้กแล้วเราเข้าทีก็ค่อนข้างเป็นพันลูกเนี่ย
ครับ อืม อ่าคือเข้าไปเป็นถาดใหญ่ๆใช่ไหมแล้วก็เข้าไป
อุณหภูมิ ใช่ใช่ นี่แหละคือปัญหาที่เราต้องคิดสูตรคัพเค้กของเราเอง
อ๋อ แล้วจริงๆแล้วเนี่ย คุณชัชพงศ์นี่เป็นคนชอบทำอาหารหรือเป็นคนชอบทำขนมอยู่แล้วหรือเปล่า
อืม เออไม่เลยครับ <laughs> ไม่เลยอะก็ พอเราคิด concept ตรงนี้มาได้เนี่ยเราก็มาลองก่อนก็คือวิธีลองตลาดของผมก็คือไปจ้างคุณเขาผลิตก่อนโดยเราเป็นคนออกความคิดออกอะไรต่าง
ครับ อ๋อ เช่นว่าหมายถึงว่าจะเอารสชาติแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ๆใช่ใช่แล้วก็จ้างเขาผลิตก่อนแล้วก็เอามาลองตลาด
อ๋อ อืม
พอเราลองตลาดแล้วแรกๆเนี่ยมันเกิด feedback หนึ่งของใหม่
อืม
แปลก
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครทำ เราทำเป็นเจ้าแรก
อืม
ก็มีคนเข้ามาพูดคุยสอบถามขอเบอร์
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำซีดีคัพเค้กขายส่ง
อ๋อ
เราก็เลยหันมาผลิตเอง
อืม
คิดสูตรเองแต่งหน้าเองทุกอย่าง
แล้วคิดสูตรได้ยังไงฮะในเมื่อเราไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำขนมหรืออะไรอย่างนี้เลยหรือว่าเป็นคนชอบทาน
อืมคือวิธีคิดสูตรก็คือเราไปเรียนรู้เค้กปอนด์ก่อน แล้วเราเอาสูตรตรงนั้นเนี่ยมาใส่ลงในถ้วยครับมัฟฟินแต่มันก็เกิดปัญหาเช่น
อ่า อ่า
ไม่ฟู แห้งเกินหรือคือทุกอย่างมันเป็นปัญหาลูก
อ่า เพราะ sizing มันเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะเพราะว่าจากเดิมสูตรเดิมมันเป็นเหมือนกับก็เป็นเค้กปอนด์แต่อันนี้ก็มาย่อส่วนเหลือขนาดนี้
ครับผม เค้กปอนด์ ใช่ ใช่ใช่แล้วตอนเราเรียนเนี่ยอุณหภูมิก็ไม่ใช่
อืม
อุณหภูมิอย่างเช่น250นะ
อืม
อันเนี้ยอุณหภูมิก็จะแตกต่าง
แล้วไปเรียนมาด้วยเหรอฮะ
ผมจะส่งหลานไป
อ๋อ
ให้หลานไปเรียนก่อนแล้วก็ เอาหลานเนี่ยมาทดลองแล้วเราก็ค่อยๆคิด
อ๋อหมายถึงเหมือนกับหลานเนี่ยเป็นคนทำ
ใช่ลักษณะนั้นครับกับแฟน
แต่ว่าคุณชัชพงศ์เป็นคนคิด
ครับผมก็มานั่งวิเคราะห์กันพออบออกมาเราก็มาดูว่ามันเกิดปัญหาอะไร
อืม
เราก็เอาสูตรมาดูว่าลดตรงนี้ไหมเพิ่มตรงนี้ไหม เขาก็มีการเปลี่ยนอย่างเคยใส่ไข่เท่านี้ตอนไปเรียน
อืม ครับครับ
อย่างไปเรียนเนี่ยไข่แค่นี้เราเอาไข่แค่นี้มันไม่
อืม
work เราเพิ่มไข่ไหมไข่มีผลไหม
อืม
อะไรมีผลไหมเราก็ค่อยๆคิดประมาณเกือบ2 เดือนนะครับ เกือบ2 เดือน
อืมถึงได้เริ่มเอ๊ะตัวนี้นี่เริ่มธุรกิจมาเนี่ยฮะตัวคัพเค้กเนี่ยเริ่มมานานยังครับเนี่ย
ครับ ถ้าตั้งแต่ปี51ปลายปีครับประมาณเดือนตุลาได้ครับผม 51 สองปีได้แล้วครับ 2 ปี
อ๋อ ก็เกือบ2 ปีเต็มแล้วเนี่ย อ๋อโอ้โห
51 ครับผม
คือจากเนี่ยคือดูน่าทานมากเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับผม
ผมเนี่ย เมื่อกี้เราก่อนที่เราจะถ่ายมันมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงนะฮะผมก็นั่งไปแล้วก็เนี่ยฮะโอ้โหกลิ่นหอมมาก
ครับผม
<laughs> ว่าจะขอชิมก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะต้องเอาไปต้องมาถ่ายตัว product อีกทีนึงฮะก็เลยต้องเก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ
ได้
อ่ะคำถามต่อทำไมถึงตั้งชื่อว่า CD Cupcake ครับ
เอ่อ
CD นี่เป็นไงชอบ
ซี
CD หรือขาย CD
<laughs> ซีดีก็คือเป็นชื่อย่อของผมแล้วก็ภรรยา
อ๋อ
ครับผม C ก็คือคุณชัชพงศ์
ครับผม
ครับผม
อ๋อ
ก็คือตอนนั้นเราสร้างแบรนด์เราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาใช้ประโยชน์
ครับครับ
เราก็เลยเอ๊ะใช้ CD คัพเค้กละกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็กลายเป็นว่า CD กลายเป็นการเรียกง่ายขึ้น
อืม
ทุกคนมีความเข้าใจว่า CD คัพเค้กเนี่ยมันก็กลายเป็นคำที่มันง่ายขึ้น
ตั้งแต่แรกเลยป่ะครับว่ามาถึงปุ๊บก็ตั้งชื่อว่า CD Cupcake
อืมตั้งแต่แรกเลยครับแต่ว่าตั้งแต่แรกหมายถึงตอนออกรายการที่แบบว่ามีสื่อเข้ามาสนใจใช่เข้ามาสนใจ
เอามีสื่อเข้ามา อ๋อถึงตอนนั้นก็เลยถึงได้เริ่มตั้งชื่อ
ใช่ใช่
ว่าเป็น CD Cupcake
ซีดีคัพเค้ก
เพราะว่าผมดูในเว็บไซต์อะครับ
ครับผม
บางทีก็เหมือนกับมีเหมือนกับเอ๊ะคนจะเรียนบ่งเรียนแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้ก็เลยเห็นบอกมีการปรับว่าจะต้องดูที่กล่องข้างกล่องยังไงใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับผมครับผม
อันนั้นเป็นมายังไงฮะถึงต้องไปลง อย่างนั้น
คือตอนนี้คือจริงๆมันเกิดการสับสนในตอนท้องตลาดก็คือบางครั้งเขาไปทานว่าทำไมไม่เหมือนก็มีลูกค้าเนี่ยโทรมาว่า
อืม
ทำไมของคุณอย่างงู้นอย่างนี้เอางี้ดีกว่าแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ชี้แจงในเว็บไซต์ก่อน แล้วก็มันจะมีตัวแทนมาเพื่อให้เขาอธิบายว่า ถ้าเจอผลิตภัณฑ์ที่มันคล้ายกันเนี่ยก็ให้สังเกตซีดีแต่เราไม่ได้ปฏิเสธว่าคุณอย่าซื้อเขาไม่ใช่ซื้อได้ทานได้แต่ถ้าคิดว่าซื้อแล้วอร่อยไม่อร่อยก็เป็นเรื่องของทางนู้นเขา
อ่า
แต่ถ้าซื้อซีดีชัดเจนว่าเป็นของเราเรายินดีน้อมรับคำติชม
อ๋อ
เช่นไม่อร่อย
เออ
อร่อยแข็งไปหรือของเสียหรืออะไรเรายินดีรับคำติชม
แสดงว่าก่อนหน้านี้มีผู้บริโภคเนี่ยฮะ มาติมากเหมือนกันว่าเอ๊ะไปทานที่อื่นมาทำไม ซีดีคัพเค้กนี่
ใช่ ใช่
มันถึงรสชาติเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
แสดงว่าก็มีคนเลียนแบบเนี่ยฮะ
ก็ถือถ้าเรียกแบบผมไม่เรียกตรงนั้นดีกว่าผมถือว่า
คือเอาใช้ชื่อแล้วใช้ชื่อนี้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ไม่ฮะเขาจะไม่มีโลโก้
อ๋อเขาไม่มีโลโก้คือคนเข้าใจคิดว่า
เขาจะไม่มีโลโก้ คิดว่าเป็นคัพเค้กคือของเรา
คัพเค้กเป็นของคุณ
ใช
ก็เลยแบบว่ามาเหมือนกับมาต่อว่ากันนิดหน่อยว่าเอ้ยทำไมแต่ก่อนอร่อยอะไรอย่างนี้
่ ใช่ ใช่ลักษณะนั้น
ก็เลยต้องมีใส่ชื่อมา
ครับผม ก็คือเขาอาจจะเห็นเราแล้วเขาสามารถทำได้เขาก็ไปประกอบอาชีพของเขา
ครับผม
ก็เป็นสไตล์ของเขาเราไม่ต้องถือว่าเขาเลียนแบบแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเราอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เพียงแต่ว่าให้ลูกค้าเนี่ยแยกนิดนึงว่า
ไม่เหมือนยังไงฮะไม่เหมือนยังไง
ก็อย่างรูปถ้วยเราก็มีแบรนด์ที่ถ้วย
อ๋อเหรอครับ
อ่าครับผมขออนุญาตหยิบได้ครับ
ได้หยิบได้ไหมครับผมก็กลัวแหมถ้า
ผม โอริโอก็ได้ครับ
อันนี้นะฮะ
ใช่ อ่าเห็นไหมเราจะมีซีดีคัพเค้ก
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมก็ไม่เห็นข้างในฮะ
เห็นไหมถ้วยเราก็จะคลาสสิกหน่อยครับ อ่า แล้วก็มีเว็บไซต์ชัดเจนนะฮะ
อ่าฮะออกข้างๆนี้ฮะจะเขียนเลยนะครับผู้ชมครับ CD Cupcake นะครับแล้วก็จะมีเว็บไซต์ข้างล่างนี่ฮะติชมนี่เข้าไปในนี้กันได้เลยนี่ชัดเจนมากฮะ
ครับผม ครับ ได้เลยครับ ได้ครับผม
แสดงว่าเจ้าอื่นนี่เขาไม่มีไม่ใช่มีแพคเกจจิ้งอย่างนี้
อื มคือ เจ้าอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าถ้าจะทำแบรนด์จริงๆก็อาจจะต้องเรื่องของ volume ด้วยอะไรด้วย
อืม
การที่เราสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยก็คือทางผู้ผลิตถ้วยเนี้ยเขายินดีที่จะทำให้เรา
อืม
ก็ถ้าเจ้าอื่นก็สามารถทำได้ครับแต่ก็อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าก็ตรวจสอบนิดนึง
อืม อืม
ถ้าเป็นของเราเรายินดี น้อมรับคำติชม
ได้ไหมแล้วนิดนึง <laughs> อืมรสชาติหวานน่าชิมจริงๆอ่ะ
<laughs> ได้ครับ ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนทั้งหมดเนี่ยที่คิดไว้เนี่ยมีกี่ รสชาติฮะ
อืมคือจริงๆแล้วตอนนี้ของเราเนี่ย ทั้งหมดเลยอ่ะที่เป็นหน้าเค้กทั้งหมดเลยเนี่ยหลายร้อยหน้า คือหลักร้อยขึ้น
นะฮะ
ครับผมแต่ว่าในลายผลิตของเราเนี่ยจะผลิตเป็นร้อยหน้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราเลยกำหนดเลยว่าทุกอาทิตย์เนี่ยถ้าลูกค้าต้องการสั่งเนี่ยเรามี40หน้าเป็นอย่างน้อย
อ๋อ
คุณสั่งมาเลยเนี่ย 4กล่อง
อืม
ตามเงื่อนไขในเว็บไซต์หรือตามเงื่อนไขตามหนังสือต่างๆที่เราลงสื่อว่าขั้นต่ำสั่ง4กล่องคุณได้ทุกหน้า
เออ อื
อย่างวันนี้ที่ผมเอามาเป็น
ม
sample ก็คือ14หน้าต่อกล่อง
14หน้าต่อกล่อง
ต่อกล่องใช่
คือสั่งกล่องหนึ่งนี่คือหมายถึงอย่างนี้
ได้14 หน้าแน่นอนใช่ครับผม14 หน้าก็คืออย่างเนี้ยอย่างนั้นเนี้ยก็คือหน้าหนึ่ง
อ๋อ เออ
ทั้งหมดเนี่ยก็คือ14หน้า
กล่องหนึ่งนี่เอ้ยโทษนะครับต่อคือจริงๆนี่คือขายเป็นมีเป็นชิ้นขายเป็นชิ้นบ้างไหมฮะ
เออไม่ฮะขั้นต่ำที่1กล่อง
อ๋อคือถ้าเกิด
ขั้นต่ำคือ 70ชิ้น
ใครจะซื้อนี่ต้องซื้อทั้งกล่องนี้ไปเลย
ยกกล่อง ใช่เราจะไม่ขายเป็นแยกหน่วย
อ้าวเรื่องนี้นี้ก็เหมือนขายส่งดิฮะหรือว่าไง
เราเป็นขายส่งครับ
อ๋อขายส่งอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยครับขายส่งอย่างเดียวแล้วเราก็มีตัวแทนมีเอเย่นอยู่ทั่วประเทศครับ
อ๋อ โอ้ผมเข้าตอนแรกผมนึกว่าเป็นหน้าร้านแล้วก็ขายเป็นแบบเหมือนกับเป็นเบเกอรี่แล้วก็
อ๋อ